สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผมเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ปีพ.ศ. 2539 นะครับผม มีชื่อรุ่นนะครับว่า เหรียญรุ่นนั่งบัลลังก์นะครับผม เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ พระพิธีใหญ่มากนะครับผม ปี 39 นะครับรุ่นกาญจนาภิเษกนะครับ เป็นในหลวงนั่งบัลลังก์นะครับแล้วก็ ข้างหลังนี่ เป็นตานะครับกงจักรนะครับผม แล้วก็ตรีนะครับ เหรียญนี้ก็อยู่กับผมนานแล้วนะครับก็ เอามาลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับพอดีมันจังหวะอันนี้ค้นเจอพอดีนะครับเหรียญนี้ ผมเป็น นะครับรับราชการเป็นทหารนะครับก็เลยเรียกว่าชอบเก็บเหรียญราชการก็มีเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวก็เอานู่นเอานี่เอานั่นลงมาลงในช่องเรื่อยๆนะครับ นี่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เนื้อปากก้านะครับ ทำมาลวดลายเส้นสายนี่ก็คมชัดดีนะครับ กระบี่ยาวนะครับ เรียกว่าเหรียญนั่งบัลลังก์นะครับผม ปีพ.ศ. 2539 ก็สวยเดิมนะครับ มีห่วงเดิมพร้อม ก็อีกองค์นึงนะครับมี2องค์นะครับ เอาไว้ติดกระเป๋าเสื้อก็ได้นะครับรับราชการนะครับ เหน็บข้างในก็ได้นะครับเลี่ยมเหน็บข้างใน นั่งบัลลังก์ปี 39 ก็เปิดเป็นคู่ไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นพระที่เรียกได้ว่าต้องพูดเลยนะครับว่าเป็นพระย่อยนะครับผม ก็สำหรับ2เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคานะครับพร้อมส่งด่วนนะครับขายเป็นคู่นะครับผม สำหรับคู่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่นะครับ 1,550 บาทนะครับผมพร้อมส่งด่วนนะครับ 1,550 บาทนะครับผม เราก็ค้นเจอเนี่ยนะครับมีทั้งหมดนะครับ4องค์นะครับ ก็จะแบ่งเป็นชุดที่1แล้วก็ชุดที่2นะครับผมจะแยกกันไว้ก็แล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นชุดที่2นะครับ ก็เหรียญก็สภาพใกล้เคียงกันแหละนะครับ ชุด1กับชุด2นะครับ อันนี้จะเป็นชุดที่2นะครับเปิดราคาไว้เท่ากันนะครับ 1,550 บาท2องค์นะครับพร้อมส่งด่วนนะครับหรือใครจะยกนะครับทักมานะครับผมมีเพียง4องค์เท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ4องค์นะครับผมสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ